อ้าหมอลำเครือวัลย์ก็ได้รับถ้วยแท้
แคนนาคราชค่ะมารับ
โอ้สุดยอดสุดยอดบ่แม่นถ้วยกาไก่เด้พี่น้อง <laughs> ครับถ้วยแคนนาคราชหรือว่าโล
แคนนาคราชคู่
เอ่อโลโลเกียรติคุณนะครับของผู้ที่มีผลงานอ่าทางด้านอาชีพการแสดงนะครับผมต้องมีผลงานสิบปีขึ้นนะครับพี่น้องต้องได้สิบปีขึ้นไปครับจึงจะได้รับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้ครับผมอ่าขอแสดงความยินดีครับหมอลำเครือวัลย์ จันทร์กระจ่างครับอ่าบ่าวเลาหัน
ค่ะ
ก็ขอยินดีนำครับกับทุกๆท่านครับที่ได้มารับรางวัลโล่รางวัลเกียรติคุณในครั้งนี้ครับมานำกันเจ็ดประเทศได้พี่น้องครับอ่ามีหลายประเทศครับประเทศ
ไม่กับอยากกับแม่ไว้พ่อเนาะ
เอเชียเฮานี่ละครับอ่าประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่ละครับได้มารับรางวัลในครั้งนี้ครับผมก็ขอยินดีนะครับอ่าขอแสดงความยินดีครับทุกๆท่านครับที่ได้มารับโล่รางวัลอ่าโล่เกียรติคุณในครั้งนี้คือแคนนาคราชหรือว่าแคนโลกนี่เองครับผม
ค่ะ
โอ้งามงาม
แคนนาคราช
สวยงามสวยงาม
นาคราชคู่